คนเนี่ยมันทุกข์อยู่แล้ว มันจะมีคนตกงานกันเป็นจำนวนมาก แล้วอย่างอย่างที่ผมบอกว่าการคิดว่าไอ้โรคเนี้ยมันจะช่วยพยุงอายุรัฐบาล มันจะกลายไปถึงที่สุดวันหนึ่งคนทนไม่ได้เนี่ย จากความจนทั้งปวงเนี่ยเขาจะลุกขึ้นมาล้มรัฐบาล
สถานการณ์เศรษฐกิจจะดีขึ้นหลังจากโควิด สิบเก้า นั้นเบาบางลง จะดีขึ้นขนาดไหนจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนดีขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาเลย ยาวมาจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอาไว้ไงที่มันตกต่ำ ตอนนี้เนี่ยเมื่อถึงจุดต่ำสุดแล้วก็มันก็จะพุ่งขึ้นมันจะพุ่งขึ้นพุ่งแต่พุ่งขึ้นเร็วทำไมพุ่งขึ้นเร็วเพราะประเทศไทย เป็นเป็นศูนย์กลางที่นักท่องเที่ยวอยากจะเข้ามามากที่สุดนะครับ การพุ่งสูงขึ้นยังเกิดจากนักลงทุนอยากมาลงทุนมากที่สุดในโลกเพราะว่าสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดใช้หลักคิดของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับ มาพบกันทาง Facebook ทาง YouTube นะแล้วก็จากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่หุ้นส่วนโหวตกันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ Brexit ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลายพันธุ์หรือสายพันธุ์ใหม่ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอในหลายประเด็นเหมือนกันเราไปเริ่มต้น ที่บ้านเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสถานการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าสู่ปี ใหม่ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันจะเป็นอย่างไร นะครับไปดูการประเมินสถานการณ์ของฝั่งของเสื้อแดงนะครับกับกลุ่มนปชคือจตุพรพรหมพันธ์เข้าประเมินสถานการณ์กันก่อน
แต่ว่าถ้ารัฐไปใช้มาตรการเนี่ยนะครับ เหมือนกับคราวรอบแรก ผมว่าภาวะเศรษฐกิจเนี่ย มันจะพาพังทุกอย่างแม้กระทั่งตัวรัฐบาลเอง หลายคนอาจจะคิดว่า มาตรการต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าการประกาศใช้พรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ใช้พรบโรคติดต่อ หรือแม้จะใช้คำสั่งอื่นใดก็ตาม แต่ว่าความเป็นจริงนั้นก็คือว่าคนเดือดร้อนทางเศรษฐกิจมากจริงๆลองคิดดูว่าถ้าเกิดออกคำสั่งเนี่ยนะครับตอนนี้ยังยังไม่ได้สั่งตีนะ เหมือนร้านอาหารอย่างเงี้ย ซื้อกลับไปกินบ้านได้ อาหารบางอย่างเนี่ยนะครับมันต้องนั่งกินในร้านยกตัวอย่างเช่นไอ้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับพอซื้อไปกินบ้านมันคนละอารมณ์มันคนละ feel ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับตักเสร็จมันก็ต้องยกมาเสิร์ฟร้อนๆกันตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ไปเข้าไปตู้ไมโครเวฟ อย่างเนี้ยมันจะเจ๊งระเนระนาด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า จากจุดเกิดที่สมุทรสาครเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่รัฐบาลควรจะทำมากที่สุดก็คือ ไปจัดการคนที่ปล่อยปละละเลยจนกระทั่งให้เหตุการณ์เกิด แล้วก็ไล่บี้เลยเป็นแบบอย่างมิฉะนั้นเนี่ยนะครับ ปีนี้แม้ว่าจะบอกว่าวัคซีนเนี่ย จะได้เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย นะครับแต่ว่า สถานการณ์มันมันก็จะเลยคือหมายความว่าคนไทยผมเชื่อว่าอย่างไรก็รับผิดชอบ บางอย่างเนี่ยนะครับที่มัน สุ่มเสี่ยง ไอ้นี่ก็ว่ากัน แต่ว่าบางอย่างที่มันมันไม่สุ่มเสี่ยง ร้านอาหารอย่างนี้นะครับที่คนต้องไปกินข้าว ผมว่าไม่ควรที่จะห้ามนะครับไม่ให้เขากินกันในร้านซึ่งตอนนี้ยังไม่ห้ามแล้วแต่คาดการณ์ว่าวันต่อไปอาจจะมีการห้ามกันเกิดขึ้น รวมกระทั่งมาตรการอื่นๆกันมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนเนี่ยมันทุกข์อยู่แล้ว มันจะมีคนตกงานกันเป็นจำนวนมาก แล้วอย่างอย่างที่ผมบอกว่าการคิดว่าไอ้โรคเนี้ยมันจะช่วยพยุงอายุรัฐบาล มันจะกลายไปถึงที่สุดวันหนึ่งคนทนไม่ได้เนี่ย จากความจนทั้งปวงเนี่ยเขาจะลุกขึ้นมาล้มรัฐบาล
การประเมินสถานการณ์ของเขาโดยรวมก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีที่เขาถูกดำเนินคดีตามกฎหมายฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีบุกบ้านป๋าเปรมซึ่งตอนนี้ชุดที่ถูกดำเนินคดีแล้วติดคุกไปแล้วชุดแรกก็เป็นบุกบ้านป๋าเปรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับยังมีการบุกบ้านป๋าเปรมในบ้านในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะไม่ผิดนะหรือปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อีก <coughs> นะครับ จตุพรก็ประเมินว่าพวกเขาก็จะติดคุกกันอีก นะครับซึ่งก็เป็นคดีความที่ชุดที่สองเนี่ยมีธนามีจตุพรชุดแรกไม่มีจตุพร นะครับในการประเมินของเขาโดยส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าบ้านเมืองก็ยังคงจะเกิดความวุ่นวาย นะครับจากข้อเรียกร้อง นะครับ ที่เกิดขึ้น นะครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นผมเรียนท่านผู้ชมแล้วก็เรียนหุ้นส่วนนะครับว่าสถานการณ์โดยรวมสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นสถานการณ์ที่ ต้องเรียนว่าจะเกิดปรากฏการณ์สามประการเกิดขึ้น หนึ่ง นะครับเกิดปรากฏการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็วัคซีนที่จะถูกนำมาฉีดให้กับคนไทยนะครับซึ่งก็จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งประเทศ นะครับทั่วโลกก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีฮะจะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่ละเข็มต้องใช้เวลาฉีดห่างกันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน นะครับตอนนี้วัคซีนที่นำเอามาฉีดตอนนี้เป็นวัคซีนของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นวัคซีนของอังกฤษจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับ ตอนนี้การกลายพันธุ์เกิดขึ้นนะครับวัคซีนจนถึงขณะนี้ก็สามารถที่จะเอาอยู่นะครับรักษาอยู่ถึงแม้ว่าการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นเพิ่มสูงขึ้นก็ตาม นะครับสิ่งนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นประการที่สองนะครับเป็นเรื่องของม๊อบนะที่จะเข้ามานะครับเกิดขึ้นแล้วก็ประการที่สามเรื่องของภัยธรรมชาติ ม๊อบที่จะเข้ามานะผมเคยเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่าม๊อบจังคงจะเดินหน้าต่อไปนะครับมีคนตั้งคำถามว่า มีโควิดแบบนี้ม๊อบจะมาหรือไม่ก็มาก็ติดอีกซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์เหมือนในฝรั่งเศสในสหรัฐอเมริกาซึ่งในสหรัฐอเมริกามีคนติดเชื้ออยู่ สองจุดห้า แสนคนในวันเดียว ปรากฏว่ายังคงมีการชุมนุมอยู่ ในประเทศไทยมีโอกาสจะเหมือนสหรัฐอเมริกาไหมมีโดยอ้างสิทธิเสรีภาพและอ้างเดโมคราซีจึงมีการออกกฎหมาย เขาเรียกว่าพรบควบคุมโรคขึ้นมานะครับป้องกันไม่ให้มีการชุมนุมเกิดขึ้น นะครับที่ผ่านมาโตโต้ฮะซึ่งเป็นแกนนำ กลุ่มคณะราษฎรก็บอกว่าเนี่ย เขาไปขายกุ้งที่ บริเวณ อะไรนะสนามหลวงขึ้นมาเนี่ยทีบินน่ะ ไม่เห็นโดนจับเลยเขาอ่ะขายโดนจับ ก็เรียนให้ทราบนะหลังจากที่มีการประกาศพรบควบคุมโรคขึ้นมาเนี่ยบินก็ไม่ได้ขายกุ้งอีกต่อไป นะครับแล้วก็ในขณะที่พรบควบคุมโรคเกิดขึ้นปุ๊บ วีโตโต้เนี่ยเขาก็พาพวกใส่ชุดกาดขึ้นไปใส่ เสื้อกงเสื้อเกาะเสื้อกล้ามชุดลุยขึ้นมาโตโต้เป็นใครฮะเป็นผู้สมัครของพรรคอนาคตใหม่ นะครับก็โดนถูกจับในคดีนะฮะต่อมาก็ติดคุกข้ามปีศาลก็ให้ทำการประกันตัวแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับกับผู้ติดเชื้อกับผู้ที่ <coughs> ละเมิดกฎหมายไปทั้งหมดสิบหกคนแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยก็โดน ข้อหามาตราหนึ่งสองอีกคนโดนข้อหาละเมิดพรบ นะครับพรบควบคุมโรค นะครับตอนนี้ เรียนให้ทราบว่าสถานการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเชิงงานสังเคราะห์ประการแรก สถานการณ์เศรษฐกิจจะดีขึ้นหลังจากโควิด สิบเก้า นั้นเบาบางลง จะดีขึ้นขนาดไหนจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนดีขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาเลย ยาวมาจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอาไว้ไงที่มันตกต่ำ ตอนนี้เนี่ยเมื่อถึงจุดต่ำสุดแล้วก็มันก็จะพุ่งขึ้นมันจะพุ่งขึ้นพุ่งจะพุ่งขึ้นเร็วทำไมพุ่งขึ้นเร็วเพราะประเทศไทย เป็นเป็นศูนย์กลางที่นักท่องเที่ยวอยากจะเข้ามามากที่สุดนะครับ การพุ่งสูงขึ้นยังเกิดจากนักลงทุนอยากมาลงทุนมากที่สุดในโลกเพราะว่าสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดใช้หลักคิดของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นฟันธงได้เลย นะครับหลังจากโควิด สิบเก้า หายไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนหรือการระงับ ยั้งระวังป้องป้องปรามอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าจะมีการลงทุนในประเทศไทยขึ้นสภาวะเศรษฐกิจมันจะดีขึ้น ประการที่สองนะครับถามว่ามีภัยธรรมชาติไหมมีภัยธรรมชาติแน่นอนทุกปีมีภัยธรรมชาติมีคนประเมินหมอดูประเมินว่าจะเกิดสึนามิสึนามิก็พูดมาหลายปีไม่มีสักทีมีพี่ไปรอบเดียวรอบเดียวแล้วก็ยังไม่มีอีกนะครับบอกว่าจะมีความรุนแรงหมอดูว่าจะมีความรุนแรงเรื่องของม๊อบไงก็มีจะมีมากมีน้อยแค่นั้นเอง นะครับ ตอนนี้ประการที่สามเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ไหมมีโอกาสสูงมาก มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีหรือเปลี่ยนแปลงสถาบันพระมหากษัตริย์เปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีมีโอกาสสูงมาก นะครับถามว่าถึงขั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงประมุขของรัฐหรือเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือไม่ไม่มี นะครับฟันธงก็เลยไม่มีในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยไม่มีแน่นอนหกห้ามาว่ากันนะครับ สามประการเนี่ยเกิดขึ้น ส่วน อาจจะเป็นคำถามย่อยๆหรือตัวแปรตามในเชิงงานสังเคราะห์ว่าแกนนำเสื้อแดงแกนนำเสื้อส้ม จะอยู่ในสถานการณ์ไหนไม่ว่าจะเป็นแกนนำเสื้อส้มแกนนำเสื้อแดงแกนนำเสื้อเหลือง ศาลก็จะใช้ความยุติธรรมในการพิพากษาเป็นรายคดีเป็นอรรถคดีไป นะครับก็พิจารณาเป็นคดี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 ไปว่ากันไปเป็นชั้นเป็นชั้นชั้นเป็นชั้นนะครับซึ่งสุดท้าย ก็อยู่ที่โทษที่กระทำความผิดนะครับประเทศใดถ้ามีศาลมีความยุติธรรมประเทศนั้นก็จะคงอยู่ต่อไป นะครับได้อย่างมั่นคง นะครับจากนั้นก็จะมีการอภัยโทษขอพระราชทานอภัยโทษตามลำดับชั้นก็ว่ากันไป นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็ว่าไปตามอรรถคดีตามบทซึ่งอาจจะเกิดจากกรรมที่เกิดจากการกระทำ จึงฟันธงได้เลยฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยภาพรวมสถานการณ์ของประเทศไทยจะดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยล่ะสภาวะเศรษฐกิจสังคมและการเมืองจะดีขึ้นแน่นอนมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่พ้นแหละนะครับสถานการณ์แบบนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางคนบอกว่า มีความจำเป็นจะต้องเป็นพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่จนตายหรอกนั่นคือสิ่งแรกนะครับประการที่สองนะครับ เอ่อมันไม่มีใครดีกว่าพลเอกประยุทธ์ผมก็ได้ยินแบบนี้นะตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าไปต้นมาไปดูประวัติศาสตร์เนี่ยหลังจากพระยาพหลพลพยุหเสนานะครับเป็นต้นมาเนี่ยก็มีนายกรัฐมนตรี มาเรื่อย มีพันเอกพญาพหลนะพญามโนปกรณ์นิติธาดาคนแรกพันเอกพญาพหลก็ไล่มามายุคทักษิณก็ไม่มีคนใครดีกว่านี้แล้วมายุค อภิสิทธิ์ก็ไม่มีใครดีกว่านี้แล้วนายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่มีใครดีกว่านี้แล้วนะครับ มายุคนี้คำพูดไม่มีใครดีไม่มีตัวเลือกแบบนี้ทุกที นะครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามทุกอย่างเนี่ยมันมีเวลามันมี timing ผมย้ำนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่เปลี่ยนในมือเขาก็ต้องเปลี่ยนในมือเราแต่เกมขนาดนี้มันเปลี่ยนในมือเราไม่ได้เปลี่ยนในมือเขายังไงมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิด change จากการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อะไรที่ล้าหลัง อะไรที่ไม่ทันสมัย นะครับอะไรที่ยังคงอยู่กับที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัตินะครับเพราะยุคปัจจุบันเขาเรียกว่ายุคนิวมีเดียหรือสื่อใหม่เข้ามามีอิทธิพลการมีสื่อใหม่เข้ามามีอิทธิพลนั่นหมายความว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้ว่านิวมีเดียหรือโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวจะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงทางความคิดของมนุษย์ ใครไปเชื่อตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมานะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดการชุมนุมทางการเมืองโดยมาจากสาเหตุโทรศัพท์มือถือ ยาวข้ามปีมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครไปเชื่อ นะครับแต่แล้วก็ตามในเกมการชุมนุมทางการเมืองในครั้งนี้ฟันธงได้เลยฮะ จะไปทางไหนในรูปแบบทางไหนก็แล้วแต่ยังไงวิธีการจะระงับยับยั้งให้สถานการณ์มันยุติลงยังไงก็ต้องจบที่ยุทธการไตรรงค์ ซ้ายขวาหน้าหลังจะเดินไปรูปแบบไหนต้องจบที่ยุทธการไตรรงค์ทุกอย่างประเทศจึงจะกลับมาสงบสุขแต่อย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในที่สุดนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น